วันนี้เราจะไปตามหาของกินกัน ถึงแล้วที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ วันนี้เราจะไปตามหาชานมของกาก้ากันนะคะ เดินวนอยู่ตั้งนานเลย นี่เจอแล้ว สั่งเป็นเมนูอะไรดีนะ เอาเป็น Overload ไซส์ L ดีกว่า ได้มาแล้ว หวานชื่นใจเลย เดินตามหาตั้งนาน นั่งพักกินก่อน อร่อยชื่นใจมาก ท็อปปิ้งเขาเยอะมากๆเลย เสร็จแล้วเราก็ไปตามหาของกินกันหิว วันนี้กินเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันค่ะ กินคนเดียวนะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามเล็ก เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ 3 ชาม แล้วก็มีเขาเรียกว่าเกี๊ยวทอด แล้วก็สั่งเป็นเกี๊ยวทอดมาทานด้วยนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอยู่แล้วค่ะ ร้านนี้ก็รสชาติเข้มข้นนะคะ แล้วก็เส้นก็จะนุ่มๆดีมากเลย ส่วนเกี๊ยวทอดของเขาเนี่ยก็จะมีหมูนุ่มอยู่ข้างในนะคะ น้ำจิ้มก็จะหวานๆหน่อย อร่อยดีค่ะ ทานกับก๋วยเตี๋ยวค่อนข้างที่จะเข้ากันดีเนาะ กินแบบอิ่มๆจุกๆเลยค่ะ อร่อยมาก อิ่มแล้ว เราก็จะเดินทางกลับกัน เพราะว่าต้องเตรียมตัวไปขึ้นเวรดึกต่อ ขอตัวไปพักผ่อนเอาแรงก่อนนะคะ